สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังสารคดีของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า American Factory โรงงานจีน ฝันอเมริกัน เป็นหนังในปี 2019 สำหรับเรื่องย่อนะครับ ในปี 2010 กลุ่มบริษัทฟูเหยา ได้ทำการซื้อโรงงานผลิตรถยนต์ General Motor หลังจากโรงงานปิดกิจการเพราะสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำ การเข้ามาลงทุนกิจการของบริษัทฟูเหยา ทำให้เกิดการจ้างงานมหาศาล โดยประธานเฉา ซึ่งเป็นประธานบริษัทฟูเหยา ได้จ้างงานคนงานประเทศจีนมาสอนงานให้คนงานอเมริกัน ซึ่งการทำงานของทั้งสองชาติแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การผลิตของโรงงานในอเมริกานั้นทำได้อย่างล่าช้า เพราะเกิดจากปัญหาหลายๆอย่าง เช่น คนงานอเมริกันตัวใหญ่ทำให้การคล่องตัวในการทำงานช้ามาก และกระจกมักจะแตกเสียหายบ่อยครั้ง รวมถึงปัญหาการทำงานที่สบายเกินไป คนงานมักจะพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน โดยไม่สนใจว่าจะผลิตสินค้าได้ทันหรือไม่ ส่วนทางคนงานจีนเองก็อยากกลับไปทำงานที่ประเทศตน เพราะมองว่าการสอนงานคนอเมริกันนั้นทำได้ยาก แต่ด้วยประธานเฉาขอให้อยู่ต่อ ทุกคนจึงไม่มีปัญหา พร้อมช่วยเหลือให้โรงงานอยู่รอด หลังจากโรงงานประสบปัญหาด้านการผลิตที่ไม่ทันตามความต้องการ ประธานเฉาให้หัวหน้าคนงานอเมริกันไปดูโรงงานที่จีน เมื่อไปถึงโรงงานที่จีน ทุกคนต่างตกตะลึงที่คนงานจีนทำงานได้อย่างคล่องแคล่ว และมีประสิทธิภาพมากๆ โดยวิสัยทัศน์ของคนงานทั้งสองนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นั่นคือ คนงานอเมริกันทำงานเพื่อให้ได้เงิน แต่คนงานจีนทำงานเพื่อให้คุ้มกับเงินที่ได้ ด้วยการปลูกฝังของวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน จึงทำให้ผลงานออกมาไม่เหมือนกัน หัวหน้าคนงานอเมริกันนำเทคนิคบางอย่างมาใช้ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำให้ผลผลิตทำออกมาได้มากขึ้น นานวันเข้า คนงานอเมริกันเริ่มไม่พอใจสภาพแวดล้อมการทำงาน และปัญหาส่วนตัวต่างๆที่มีต่อบริษัท เช่น ทำงานช้าเกินไป จึงถูกไล่ออกและหาคนอื่นมาทำงานแทน ทำให้คนงานอเมริกันเริ่มเรียกร้องให้มีสหภาพแรงงานเข้ามามีบทบาทในบริษัท แต่ประธานเฉาไม่ยินยอมให้เข้ามา เพราะจะมาก้าวก่ายการทำงานของบริษัท แต่ด้วยการเรียกร้องที่เข้มข้น ทำให้บริษัทเพิ่มเงินเดือนให้คนละ 2 ดอลลาร์ แต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจ ดังนั้น ทางบริษัทฟูเหยาจึงแต่งตั้งหัวหน้าคนงานเป็นคนจีน และออกนโยบายใหม่ โดยการนำหุ่นยนต์มาทำงานแทนคน แล้วค่อยๆไล่คนงานที่มีปัญหาออก ทำให้ปัจจุบัน โรงงานผลิตกระจกรถยนต์ฟูเหยา มีคนงานอเมริกันทั้งหมด 2,200 คน และคนงานจีนอีก 200 คน เริ่มมีกำไรตั้งแต่ปี 2018 เป็นต้นไป จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ สำหรับความรู้สึกหลังรับชม หนังค่อนข้างน่าเบื่อครับ เนื้อหาดำเนินไปอย่างช้าๆ และหนังเน้นไปที่การแก้ปัญหาของประธานเฉา เพื่อให้โรงงานผลิตกระจกที่นี่อยู่รอด ใครชอบหนังสารคดีแนะนำครับ เป็นประวัติการทำงานของประธานและการแก้ปัญหาที่ดีอีกกรณีหนึ่งเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ